บ้านเดี่ยวลาดพร้าวซอย 35
เดี่ยวลาดพร้าวซอย 35 นะครับ ขนาด 118 ตารางวา
อันนี้ภายในตัวบ้านนะครับ บ้านขนาด 118 ตารางวานะครับ เป็นบ้าน 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างกว้างนะครับ อยู่ในทำเลลาดพร้าวซอย 35 สวัสดีครับ พี่เปียกจาก Winner Estate Plus นะครับ วันนี้เราพาท่านมาดูนะครับ บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้นนะครับ อยู่ในพื้นที่ลาดพร้าวนะครับ อยู่ในซอยลาดพร้าว 35 นะครับ ซึ่งมีเนื้อที่ขนาด 118 ตารางวานะครับ 5 ห้องนอนนะครับ พร้อมกับจอดรถได้ประมาณสัก 4-5 คันนะครับ เดี๋ยวติดตามไปดูข้างใน พื้นที่โรงจอดรถสามารถจอดรถได้ 2 คันนะครับ แล้วก็จอดข้างนอก ด้านพื้นที่ลาน สวนเนี่ยได้อีกประมาณ 4-5 คันนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านก็จะเป็นบ้าน 2 ชั้นที่มีขนาดหลังใหญ่นะครับ <coughs> อยู่ในซอยลาดพร้าวนะครับ เมื่อเข้าไปในตัวบ้านนะครับ เราจะเจอกับ พื้นที่โซฟาต้อนรับแขกนะครับ ซึ่งตัวพื้นของบ้านนะครับ ก็ปูด้วยหินอ่อนนะครับ แล้วก็ ตัวบ้านเนี่ยดูสะอาด มากนะครับ เป็นเรียบร้อยมากนะครับ ด้านขวาของห้องรับแขกเนี่ยเป็นห้องโถง สำหรับนั่งดูทีวีของครอบครัวนะครับ ก็ตกแต่ง ไว้อย่างน่ารักกันนะครับ แล้วก็ตัวบ้านก็ดูสะอาด ก็จะมีโต๊ะนั่งนะครับ มีเก้าอี้ ภายในบ้านเนี่ยปูด้วยหินอ่อนนะครับ ตัวพื้น แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยดูสะอาดนะครับ ถัดมาอีกห้องนึงครับ ก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ แล้วก็ห้องทำงาน ห้องนี้เนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ก็มี วิวสวนนะครับ ถ้าเกิดเรานั่งในห้องนี้ก็จะเห็นวิวสวนนะครับ ก็สามารถนั่งทำงาน พร้อมกับรับแขก ได้ด้วยนะครับ ก็มีทีวี ส่วนอีกมุมหนึ่งของบ้าน มุมโต๊ะอาหารนะครับ แล้วก็มุมครัวในบ้านนะครับ ก็จะมีโต๊ะอาหารไว้สำหรับ 6 ท่าน มีมุมครัวก็ทำเป็นเคาน์เตอร์ เป็น built-in ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ด้านนอกเองก็จะมีมุมครัวไทยอยู่นอกบ้านนะครับ เมื่อบันไดสำหรับขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องพระ แล้วก็ 1 ห้องน้ำนะครับ อันนี้บริเวณที่ชั้น 2 นะครับ พื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้แท้เลยครับ นี่เป็นห้องนอนที่ 1 นะครับ ห้องนอนที่ 1 นี้ก็มีวิวระเบียงนะครับ ห้องนอนที่ 2 ก็มีเตียงไว้พร้อมเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องนอนที่ 3 พร้อมตู้ built-in นะครับ ห้องนอนที่3เนี่ยมีตู้ built-in ตู้เสื้อผ้า ไว้พร้อมแล้วด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่คือด้านข้างบ้านนะครับ สนใจสามารถนัดเยี่ยมชมที่เบอร์ 0994946599 0986287956 นะครับ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้บน www.winnerestateplus.com นะครับ